ปากช่อง
บักลาครับบักลาครับบักลาครับ
มันให้วน หนูดูช่องช่วยพ่อด้วย
ผัวเอ้ยรับสิโทรกลับไปหาเด้อ
ช่อง
นี่ดูช่องนี้โอเค
บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอ
ไม่
ถ้าในเด้ออย่าเป่าจอถอดใจ
คนในพื้นที่
นี่ไงเปิดใช้ M6 ชั่วคราว
แม่คำว่าเชลสะกด
หนูนี่ไง M6 ชั่วคราวเนี่ยลูกดูก่อน
บักลาครับฟังเด้อครับ
อะไรนะ
คำว่าเชล
เอ้ยหักหลายผัวเอ้ยเพิ่ม
SHELL.
ลอยไปเบยแก้ม
นั้นโชว์
เชลเหรอ
ก็น่าจะ EL นั่นแหละ ELF หรือเปล่า มันอยู่ที่ว่าเอาอะไรเอาอะไรนั่นกระลัด ว้าหนูมันจะขึ้น M6 ตรงวนตรงขึ้น M6 มันจะเป็นทางด่วนพิเศษไงลูกที่เขาออกโฆษณานะที่ออกเขาออกข่าวนะ เนี่ย อันนี้มันเป็น M6 ของโคราช
อันนี้คือกันไว้อะไร
ลดเสียงลง สะท้อนเสียง